สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ วันนี้ก็ เรา มาดูหุ้น ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ ไอ แอนด์ ไอ Group นะครับ หุ้นตัวนี้ก็เป็น หุ้นกับเกี่ยวกับ tech นะครับ หุ้น tech นี่ ค่อนข้างจะเป็น ที่สนใจของ เหล่านักลงทุนทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็ นะครับ ไอ แอนด์ ไอ Group นี่ก็ ปรับตัวขึ้นมา สามสิบห้า สตางค์ก็ สี่จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ มันเป็นช่วง ต่อยอด จากการที่ มีการ ออกข่าวนะครับ ข่าวที่ นำพาให้เกิดมันนี่เกมนะครับ ก็คือข่าวหุ้นเนี่ยวันที่ ที่มีข่าวก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยานะครับ ยี่สิบเจ็ด กันยาเพื่อนๆเห็นไหมครับ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย ไอ แอนด์ ไอ Group เนี่ยครับ ขาย ขายหุ้นเพิ่มทุนนะครับ แบบ พี พี นะครับ ให้แก่ประพันธ์ทวีชัยชนิดาจำนวน สองจุดแปด ล้านหุ้นนะครับ ราคาหุ้นหุ้นละ หกจุดแปดสี่ บาท ซึ่งมันราคาเนี่ยต่ำกว่ากระดานเทรดนะครับ อย่างกระดานเทรดอยู่ที่ เจ็ดบาทยี่สิบ อย่างเงี้ยนะครับ หรือ เจ็ด บาท วันเนี้ยก็ปรับตัวขึ้นไปอีกนะครับ เจ็ดบาทห้าสิบห้า นะครับ จาก เจ็ดบาทยี่สิบ ถามว่า ถ้า มีการเพิ่มทุนแบบ พี พี เนี่ยมันคืออะไรนะครับ ก็คือ เป็นการเพิ่มทุน โดยได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการของบริษัทนั่นแหละนะครับ เขาจะสรรหุ้นเพิ่มทุนให้แก่บุคคลวงในจำกัด นะครับ คือบุคคลวงในจำกัดก็ เขาจำกัดเฉพาะ คนภายในของเขา ที่อยู่ในกลุ่มของญาติพี่น้องของผู้ร่วมก่อการก่อตั้งบริษัท หรือว่าผู้ถือหุ้น ที่เป็นบุคคลวงในจำกัดนะครับ ไม่ใช่ผู้ถือหุ้นรายย่อยทั่วไป ฉะนั้นการเพิ่มทุนแบบ พี พี เนี่ย นะครับ จึงเป็นการเพิ่มทุนที่ค่อนข้างจะเอารัดเอาเปรียบนะครับ ผู้ถือหุ้นรายย่อยโดยทั่วไปนะครับ ฉะนั้นเรามาจะไปมาดูหุ้นตัวนี้ว่าทำไมนะครับ มันจึงไม่เหมาะ กับ พอร์ตนักลงทุน นะครับ วี ไอ เชิงรับหรือพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยนะครับ ไม่เหมาะสำหรับการซื้อถือลงทุนระยะยาว เพราะว่ามันมีการเล่นแร่แปรธาตุโดยทำถูกต้องตามกฎหมายอย่างนี้นะครับ แล้วคราวนี้ พอเราเห็นข่าวแบบนี้นะครับแล้วมันมีการปรับตัวขึ้นไปของราคานะครับมันจึงเป็นที่น่าสนใจนะครับมันจึงเป็นที่น่าสนใจ อย่างเพื่อนๆดูนะครับจาก ที่เมื่อวานอยู่ที่ เจ็ดบาทยี่สิบอย่างนี้นะครับ ปรับตัวขึ้นมาสามสิบห้าก็เป็นเจ็ดบาทห้าสิบห้านะครับสูงสุดเจ็ดบาทหกสิบนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นจุดน่าสนใจว่าเอาพอมีการประกาศเพิ่มทุนปุ๊บเนี่ย แล้วมันมีการไล่ราคาขึ้นไป ผมถามว่าถ้าสมมติว่าเขาเพิ่มทุนสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะขายในตลาดได้นะครับช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงวันที่สี่ตุลาวันนี้วันที่หนึ่ง ตุลาก็อีกสามวันนะครับถ้าเขาดำเนินการเสร็จแล้ว นะครับเขาสามารถที่จะนำมาเทขายในตลาดได้นะครับถ้าราคา บนกระดานเทรดเนี่ยมันต่ำกว่าการเพิ่มทุนมันก็ไม่น่าสนใจใช่ไหมครับเพื่อนๆพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่ามันนี่เกมเนี่ยมันเป็นยังไง ก็คือพูดง่ายๆคือเขาเพิ่มทุนหกบาทแปดสิบสี่ใช่ไหมครับ ถ้าราคาหุ้นตัวนี้นะครับหุ้นแม่เนี่ยนะครับ มันลดลงไปห้าบาทหรือหกบาทเนี่ย ถามว่าเจ้าของ หุ้นเพิ่มทุนเนี่ยเขาจะมีกำไรไหมเขาขาดทุนทันทีแปดสิบสี่สตางค์นะครับถ้ามันลดลงไปหกบาทฉะนั้นทำยังไงก็ได้ ให้หุ้นเนี่ยนะครับมันดูน่าสนใจ ราคามันก็ต้องขึ้นกราฟราคามันก็ต้องขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะใช้วิธีการไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะใช้วิธีการใช้นอมินีหรือว่า เปิด นะครับบัญชีการซื้อขายหุ้น แบบหลากหลายเยอะแยะไปหมดนะครับช่วยกันนะครับไล่ราคาขึ้นไปก็แล้วแต่นะครับอันนั้นเราไม่ทราบได้นะครับ นั้นถ้ามีการประกาศเพิ่มทุนแบบ พี พี หรือประกาศเพิ่มทุนแบบไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าไม่ใช่เป็นการเพิ่มทุนแบบ พี พี เป็นการเพิ่มทุนให้กับผู้ถือหุ้นทุกคนได้รับเหมือนกันหมดเนี่ยคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับ อันนี้ก็เป็นสุดยอดปรมาจารย์ด้านการลงทุนแนว วี ไอ อยู่แล้วก็บอกว่า ถ้าได้กำไรสองเท่าเนี่ย การเพิ่มทุนไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับจงถ้าสองเท่านะ สมมุติว่า เรา นะครับเห็นหุ้นตัวหนึ่งนะครับ เอ่อมีการประกาศเพิ่มทุนให้กับผู้ถือหุ้นเดิมนะครับ แล้วมีกำไรปีที่ผ่านมา หนึ่งพัน ล้านหรือเฉลี่ยแล้วห้าปีที่ผ่านมากำไรเฉลี่ยปีละ หนึ่งพัน ล้าน เพิ่มทุนปุ๊บกำไรขึ้นมาเป็น สองพัน ล้านเนี่ยนะครับ นะครับสองเท่านะครับ คุณวอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่าไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับไม่น่าลงทุนนะครับมันต้องระดับสี่เท่านะครับ มันต้องระดับสี่เท่า อันนี้คือเป็น นะครับความคิดแบบเจ๋งๆของคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับ ถ้าเพิ่มทุนแล้วนะครับรายได้เพิ่มขึ้นสองเท่ามันก็คือ ปกตินั่นเองนะครับแล้วก็เผลอๆนะครับเขาอาจจะจะต้องรบกวนผู้ถือหุ้นไปเรื่อยๆหรือเขาอาจจะ ทำรายการที่เกี่ยวโยงกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับเรามาดู นะครับต่อไปว่านอกจากประเด็นเรื่องการเพิ่มทุนแล้วเราไปดูเรื่องงบการเงินครับ ว่าทำไมจึงไม่เหมาะสำหรับการซื้อถือลงทุนในพอร์ตเกษียณรวยนะครับ เราก็จะมาดูทีละ หัวข้อทีละประเด็นกันเลยนะครับในส่วนของงบการเงินเพื่อนๆก็กดเข้าเข้าไปดูในข้อมูลทางการเงินนะครับของบริษัท เราดู สี่บรรทัดแรกเราดูงบดุลก่อนว่างบดุลแข็งแกร่งหรืออ่อนแอนะครับสามบรรทัดแรก ก็เป็นตัว บอกว่านะครับมี สินทรัพย์รวมเท่าไหร่นะครับสินทรัพย์รวมจากหกร้อยสามสิบสามเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ล้านนะครับ แล้วคราวนี้หนี้สินรวมจากหนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านเป็นเก้าร้อยล้านมันมันล้อกันมากๆเลยนะครับและหนี้เพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีนะครับตลอดระยะเวลาห้าปีที่ผ่านมา อันนี้ไม่ค่อยน่ารักนะครับ หนี้เพิ่ม สินทรัพย์รวมมันก็เพิ่มนะครับเพราะว่าสินทรัพย์รวมเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มเพิ่มตามปกติธุรกิจนะครับสินทรัพย์รวมเนี่ยคือการเอาตัวเลขคือหนี้สินรวมเนี่ยบวกกับส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับบวกกัน จึงเท่ากับ สินทรัพย์รวมฉะนั้นถ้าหนี้เพิ่มแล้วสินทรัพย์รวมเพิ่มเนี่ย อันนี้มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรอันนี้ถือว่าอ่อนแอนะครับถ้าในสัดส่วนของ ดี อี นะครับถ้า ดี อี ต่ำกว่าหนึ่งถือว่าโอเคนะครับอันนี้ ดี อี เกินหนึ่งเกินหนึ่งเท่านะครับอันนี้ดูจากตัวเลข นี่เก้าร้อยหนึ่งล้านนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นห้าร้อยสี่สิบสองล้านอันนี้ ดี อี ต่ำกว่าหนึ่งนะครับ ดี อี ต่ำกว่าหนึ่งเท่า อันนี้ ดี อี ต่อไป ซี อาร์ Current Ratio นะครับเราต้องไปดูไส้ในนะครับ ว่ามันมี สภาพคล่องทางการเงินเป็นยังไงบ้างเรามาดูงบเงินเต็มนะครับเอาสินทรัพย์หมุนเวียนนะครับสินทรัพย์หมุนเวียน สินทรัพย์หมุนเวียนมีทั้งหมดสามร้อยห้าสิบแปดล้านนะครับสามร้อยห้าสิบแปดล้าน สามร้อยห้าสิบแปดล้านเนี่ย นะครับ เราเอาไปหารด้วยหนี้สินหมุนเวียนเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างว่าหนี้สินหมุนเวียนเป็นเท่าไหร่ นะครับสามร้อยห้าสิบแปดจำไว้นะครับหนี้สินหมุนเวียนมีทั้งหมด รวมหนี้สินหมุนเวียนมีทั้งหมดหกร้อย หก หกร้อยหกล้านนะครับสามร้อยห้าสิบแปด เราเอาสามร้อยห้าสิบแปดมาหารนะครับ มันต้องได้สองเท่าขึ้นไปนะครับถ้าสองเท่านะครับตัวเลขนี้ตกเลยนะครับต่ำกว่าหนึ่งต่ำกว่าศูนย์ อ่าต่ำกว่า ศูนย์จุดหก นะครับตัวเลขนี้จะต้อง หนึ่งพันสองร้อย นะครับ หมายความว่าถ้าจะเป็น ซี อาร์ สองเท่าขึ้นไปแต่อันนี้คือติดลบนะครับต่ำกว่าหนึ่งติดลบนะครับ ฉะนั้นแล้ว ว่าโดย งบดุลนะครับแข็งแกร่งหรืออ่อนแอ ยอดเยี่ยมหรือว่าแย่นะครับเราก็ ฟันธงได้เลยนะครับในสี่บรรทัดแรกนะครับ มันจะมี ทุนที่ออกชำระแล้วนะครับเพิ่มขึ้นหรือไม่หรือว่าลดลงนะครับอันนี้ก็เพิ่มขึ้นในช่วง สองปีหลังนะครับก็จะเป็นเรื่องของการออกวอลเลนอีกละนอกจากเพิ่มทุนก็มีการออกวอลเลนอีกนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มทุนอีกรูปแบบหนึ่งหมายความว่าสี่บรรทัดแรกเนี่ยคือ เกณฑ์เรื่องของการวินิจฉัยหุ้นสำหรับพอร์ตเกษียณรวยว่างบดุลแข็งแกร่งหรืออ่อนแออันนี้ก็ เราก็ ตกไปหนึ่งคะแนนนะครับไม่ผ่านเกณฑ์ละหนึ่งนะครับ ต่อไปข้อที่สองครับเรามาดูในเรื่องของกำไรกำไรเราก็ดูหกบรรทัดนี้นะครับ กำไรของบริษัทเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูว่ารายได้เนี่ย เพิ่มขึ้นไหมห้าร้อย หกร้อย เก้าร้อยอันนี้รายได้เพิ่มนะครับอันนี้หกเดือนแรกห้าร้อยนะครับถ้าสิบสองเดือนก็จะประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับรายได้เพิ่มแล้วนะครับเราก็จะมาดูว่า รายจ่ายนะเขาเพิ่มขึ้น โอ้ แปลกประหลาดที่สุดเลยนะครับอันนี้ก็รายจ่ายก็เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวแล้วก็แซงในปีที่แล้วเนี่ยรายจ่ายนะครับแซงปีก่อนหน้านั้นก็คือรายจ่ายยังน้อยกว่ารายได้อยู่นะครับแต่ปรากฏว่าปีที่ผ่านมาปีหกหกนะครับ รายจ่ายเนี่ยนะครับแซงแซงรายได้นะครับ ตอนนี้ปีนี้ก็แซงเหมือนกันนะครับแสดงว่าผู้บริหารเนี่ยสองปีเนี้ยนะครับปีหกเจ็ด หกแปดไม่รู้ว่าเปลี่ยนผู้บริหารหรือเปล่านะครับได้กำไรมาอยู่ดีๆนะครับแต่ปรากฏว่านะครับแต่ปรากฏว่าสองปีนะครับครึ่งปีครึ่งปี ปีครึ่งนะครับ ปีกับอีกหกเดือนมาเนี่ยติดลบนะครับติดลบแล้วก็ติดลบเยอะมากไม่ใช่ติดลบน้อยๆนะครับ แสดงว่ามันจะต้องมีปัญหาอะไรแน่นอนนะครับเรื่องของรายได้ถามว่าโตไหมรายได้โตนะครับแต่กำไรโตไหมกำไรไม่โตนะครับเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายที่โผล่ขึ้นมานะครับ ทำให้หุ้นไม่โต รายได้โตนะครับกำไร ไม่โตก็ถือว่าไม่ผ่านเกณฑ์นะครับโกรทไม่ได้นะครับกำไรไม่ได้สามข้อนะครับหนึ่งก็คืองบดุลแย่สองก็คือ นะครับ รายได้ไม่เสถียรนะครับ ค่าใช้จ่ายมันเยอะนะครับ สามก็คือไม่เติบโตนะครับ ต่อไปเราไปดูผู้บริหารนะครับ ข้อที่สี่เนี่ยเราจะดูผู้บริหารเราดูสองข้อ นะครับ ในส่วนของงบการเงิน อาร์ โอ อี นะครับ ควรจะ แปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ สามปีนี่สวยมากโคตรๆเลยนะครับ ปรากฏว่า สอง ปีล่าสุดเนี่ยนะครับ ติดลบไป ห้าสิบ สี่สิบ นะครับ ท่วมไอ้ปีเดียวนี่ก็ท่วม ท่วมไอ้สามปีที่ผ่านมาเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิกฤตละ วิกฤตด้านผู้บริหารนะครับ ผู้บริหารเนี่ยเราดูความรู้ความสามารถดูตรงนี้ ดูความถนัดชำนาญ ว่าเขานำเงินลงทุนของผู้ถือหุ้นเนี่ยไปลงทุนในธุรกิจหรือแผนกที่ตัวเองถนัดชำนาญหรือไม่ หรือว่าเปลี่ยนนะครับ อันนี้ถือว่าติดลบแบบเยอะมโหฬารเลยนะครับ ถึงขั้นที่ว่า พี อี เนี่ยไม่มีค่าหรือประเมินไม่ได้เลย หมายความว่า คือมันไม่น่าสนใจมากๆอะไรเงี้ย ไม่รู้จะคืนทุนชาติไหนอะไรเงี้ย ถ้าลงทุนหุ้นบริษัทเนี่ย เพราะว่า พี อี เนี่ย มัน แสดงออกถึงว่าเราจะจะได้คืนทุนเมื่อไหร่นะครับ อันนี้คราวนี้พอเราดูในเรื่องของ อาร์ โอ อี ไม่ผ่านเกณฑ์เรามาดูเรื่องของความมีน้ำใจของผู้บริหาร นะครับ ปันผลในระดับอัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ใช่หรือไม่นะครับ อย่างเฉลี่ย ห้า ปีเนี่ยไม่ถึงนะครับ ตกไปเนี่ยครับ ก็ทั้งสองข้อนี้ก็ไม่ผ่านนะครับ สี่ข้อในการพิจารณาก็ไม่ผ่านละ อย่างข้อที่ห้าก็คือการเพิ่มทุนเห็นไหมครับ เพิ่มทุนแบบ พี พี เอารัดเอาเปรียบผู้ถือหุ้นรายย่อยนะครับ จากที่หุ้นราคา ยี่สิบสอง บาท ห้าสิบ บาท สามสิบเจ็ด บาท ลงมา สิบ บาทเนี่ย ตอนนี้ลงมาอีก เจ็ด บาท แล้วก็มาเพิ่มทุนแบบ พี พี หกบาทแปดสิบสี่ แล้วก็ดันราคาขึ้นไป เจ็ดบาทห้าสิบห้า อีก อันนี้ก็ ยิ่งไม่น่าสนใจเลย สรุปแล้ว ห้า นะครับ ห้า เหตุผลนะ ห้า ข้อเนี่ยที่เราวินิจฉัยมาเนี่ย หุ้นตัวนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องประเมินราคานะครับ จึงไม่เหมาะสำหรับพอร์ต เกษียณเร็วเกษียณรวยนะครับ ไม่เหมาะสำหรับพอร์ต พอร์ตนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ว่าเหมาะสำหรับพอร์ตเก็งกำไรสถานเดียวนะครับ เหมาะกับพอร์ตเก็งกำไรเป็นยังไงก็คือพอร์ตที่เราจะลงทุนได้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตโดยรวมทั้งหมดนะครับ โดยที่เราอาจจะลงทุนครั้งละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ สมมติว่าเขาเพิ่มทุนราคา หกบาทแปดสิบสี่ ใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นราคา นะครับ มันลงไป หกบาทห้าสิบ เนี้ย หรือลงไป หกบาทอย่างเงี้ย เพื่อนก็เก็บได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเราจะมี upside อยู่ประมาณ แปดสิบ สตางค์ก็คือประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์อย่างนี้เป็นต้นนะครับนั้นเจ้ามือจะไม่ยอมนะครับ ก็คือถ้าวันไหนนะครับ ถ้ามีการทุบราคาลงไปแล้วก็มีการนะครับไล่ราคาขึ้นไปอีกรอบอย่างเงี้ยเราก็จะมีโอกาสตรงจุดนั้นนะครับ ถ้ามันไม่ลงมาหกบาทห้าสิบไม่ลงมาหกบาท เราก็ไม่ลงทุนในหุ้นตัวนี้ เราก็เอาไว้ใน watch list ของพอร์ตเก็งกำไรนะครับ watch list นะครับของพอร์ตเก็งกำไรก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็นำเสนอให้เพื่อนๆเผื่อท่านใดสนใจนะครับ ชอบลงทุนแบบน้อยๆนะครับ ฝึกฝนตนเองนะครับ ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็อาจจะได้มีความถนัดความชำนาญนะครับ ในเรื่องของการลงทุนในหุ้นแนวเก็งกำไรนะครับ อันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีในโลกแห่งการลงทุน หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับสิ่งดีๆนะครับ ฝากกด subscribe subscribe ติดตามกดแชร์ไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ